สวัสดีครับ ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ ที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เด็กประชาธิปัตย์เดือด เสนอพรรคถอนตัวร่วมรัฐบาล รับไม่ได้พลังประชารัฐ ยุบิ๊กป้อมฮุบสองกระทรวงใหญ่ นายชัยชนะเดชเดโช สส จังหวัดนครศรีธรรมราช และรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ เสนอให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาการนายกรัฐมนตรี ดึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ไปอยู่ในความดูแลของพรรคพลังประชารัฐ วันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่สสภาคใต้นั้นของพลังประชารัฐออกมาพูดจาดูถูกดูแคลนพรรคประชาธิปัตย์เพราะเนื่องจากว่าสสเหล่านี้น่ะรู้ดีว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ได้รับการเลือกตั้งนั้นมาจากความนิยมของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่จากความนิยมส่วนตัวดังนั้นน่ะวิธีการสร้างความนิยมให้กับตัวเองเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งกลับมานั้นคือการพยายามด้อยค่าคู่แข่งในพื้นที่เพื่อสร้างภาพว่าพรรคการเมืองที่คิดว่าเป็นคู่แข่งไม่มีผลงานและไม่สามารถทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้เช่นเรื่องของกรณีที่มีปัญหาราคาสินค้าแพงและราคาผลิตภัณฑ์การเกษตรตกต่ำนั้นก็โยนบาปมาให้กับพรรคประชาธิปัตย์ว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งทั้งที่ชาวบ้านต่างก็เห็นรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นที่พึงพอใจให้กับประชาชน นายชัยชนะกล่าวต่ออีกว่าดังนั้นกรณีของนายสัณหพจน์ที่ฉวยโอกาสตอนที่มีกระแสข่าวในการปรับคณะรัฐมนตรีโดยเรียกร้องให้พลเอกประวิตรใช้อำนาจในฐานะรักษาการนายกปรับเอาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกจากการดูแลของพรรคประชาธิปัตย์นั้นต้องถามนายสัณหพจน์ว่าที่ออกมาเรียกร้องเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งอีกครั้งใช่หรือไม่ เพราะคงทราบดีแล้วว่าตำแหน่งสสธรรมดาน่ะไม่สามารถโน้มน้าวใจให้กับประชาชนกลับมาสนับสนุนได้จึงต้องการที่จะฉวยโอกาสเรียกร้องตำแหน่งและด้อยค่าพรรคร่วมรัฐบาลไปพร้อมๆกันตนเห็นว่านายสัณหพจน์จะสร้างปัญหาหนักใจให้กับพลเอกประวิตรอีกทำไมเพราะนอกจากปัญหาของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของอุทกภัยในหลายพื้นที่ที่พลเอกประวิตรจะต้องตัดสินใจแล้วหากยังเอาเรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลต้องกินแหนงแคลงใจไปรบกวนอีกถือได้ว่านายสัณหพจน์เป็นนักการเมืองที่มีความมุ่งแต่ผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำงานร่วมกันมาจนกระทั่งจะครบเทอมในช่วงต้นปีหน้า ผมเห็นว่าหากผู้ใหญ่ในรัฐบาลมีแนวคิดจะยึดคืนตำแหน่งรัฐมนตรีสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ตามที่นายสัณหพจน์เสนอมานั้นก็ขอให้ทบทวนความคิดดีๆพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยกลัวและไม่เคยขอร้องในเรื่องนี้ รวมทั้ง พรรค ประชาธิปัตย์นั้นมีมารยาททางการเมืองพอที่จะไม่ก้าวก่ายในการคัดเลือกตัวบุคคลที่จะมาทำหน้าที่รัฐมนตรีของแต่ละพรรค หากแต่ เป็นเช่นนั้นจริงๆน่ะผมเห็นว่าแกนนำรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐเปรียบเสมือนศรีธนญชัย หลอกได้แม้กระทั่งคนที่มีบุญคุณที่ให้โอกาส สนับสนุนกันมาก็ถือว่าที่ผ่านมาอยู่ร่วมกันมามีความรัก แค่ เหมือนเสือกอด คือมีความระแวงต่อกันเพราะฉะนั้นน่ะผมจึงขอให้พลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ช่วยอบรมมารยาทในการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลให้กับนายสัณหพจน์และสสภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐคนอื่นๆเพราะที่ผ่านมานั้นมีพฤติกรรมล้ำเส้นไปมากดังนั้นผม อยากจะเสนอให้พรรคประชาธิปัตย์ถอนตัวออกจากรัฐบาลเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมดูถูกดูแคลนและไม่ให้เกียรติกันของสสพลังประชารัฐซึ่งปรากฏผ่านสื่อมวลชนในหลายๆครั้ง ผ่านมาด้วยนายชัยชนะกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดความเชื่อมั่นต่อองค์กรอิสระผนวกทั้งประยุทธ์จันทร์โอชา ระยะเวลาแห่งการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี กำลังกลายเป็นเผือกร้อน เดิมอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ต่อจากนี้น่ะจะอยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญ เหมือนกับจะเป็นการชี้ชะตาและอนาคต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งทั้งที่แท้จริงนั้นชี้ชะตาและอนาคตศาลรัฐธรรมนูญ ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของหนึ่งปัญญาชน พลเมือง เก้าสิบเก้า คน สอง อาจารย์นิติศาสตร์ ห้าสิบเอ็ด คนจาก สิบห้า มหาวิทยาลัยและ สาม แรงกดดันจากชมรมแพทย์ชนบท เป้าหมายเพื่อเป็น อนุสติอย่างมีนัยสำคัญ ไปยังตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะเดียวกันก็ยังสำทับไปยังการตัดสินใจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างหนักแน่นจริงจัง บรรยากาศที่ปรากฏในสังคมไทยเป็นบรรยากาศแห่งการกดดันการแสดงออกที่ ถึงกับพระจากโพเดียม ทุกครั้งที่ได้ยินคำถามยืนยันความรู้สึกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเด่นชัด เหนือกว่าคำว่าคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นทางออกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหวังพึ่งเป็นด่านและสถานีสุดท้าย คำถามอยู่ที่ว่าสังคมไทยเห็นด้วยกับการเชื่อมั่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากน้อยเพียงใด สถานะของศาลรัฐธรรมนูญดำรงอยู่แทบไม่ต่างกันจากสถานะขององค์กรอิสระอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นปปช.นั่นคือ เป็นสถานะที่มีความเป็นอิสระจริงหรือ ในเมื่อทุกองค์กรล้วนมาจากวุฒิสภาอันได้รับการแต่งตั้งโดยกลไกแห่งคสช.ต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่าแปดปี บุคลากรแห่ง องค์กรอิสระ จึงเป็นองค์กรที่มาภายใต้การดำรงตำแหน่งอำนาจจากการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งก็มีรากฐานแห่งอำนาจ มาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เครดิตของศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่แตกต่างไปจากเครดิตของกกต.จึงไม่แตกต่างไปจากเครดิตของปปช.และรวมไปถึงเครดิตของวุฒิสภา นั่นหมายถึงเครดิตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย การดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป จึงเป็นการดำรงตำแหน่งท่ามกลางความเห็นของสังคมอันล่อแหลมเป็นพิเศษ มิได้เป็นความเชื่อมั่น มิได้เป็นความศรัทธา เมื่อสังคมขาดความเชื่อมั่น องค์กรอิสระ ผลสะเทือนย่อมตกอยู่กับความเชื่อมั่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากหมดความเชื่อมั่น ก็ยากยิ่งที่จะสามารถปกครองได้ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองหยุดปฏิบัติหน้าที่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ เก้าต่อศูนย์ รับคำร้องที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน เข้าชื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย วาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงของตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ หรือไม่ โดยให้นายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจง แก้ไขข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง ส่วนในประเด็นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างรอคำวินิจฉัย ตุลาการมีเสียงข้างมาก ห้า เสียงต่อ สี่ เสียง ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย โดยคาดว่ากระบวนการพิจารณาจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือน ผลจากคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ ให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะต้องทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีส่วนพลเอกประยุทธ์ยังปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปได้ ส่วนในเชิงของความรู้สึกของสังคม นายเจต โทนวนิก อดีตคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญระบุว่า ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองการชุมนุมนอกสภาและบรรยากาศในสภาผ่อนคลายลงไปและตั้งข้อสังเกตว่ายังมีเงื่อนไขให้เกิดความไม่พอใจได้เพราะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งนายกแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังปฏิบัติหน้าที่ได้หรือยังรักษาการได้ อาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่ยอมรับและการชุมนุมเรียกร้องเพื่อไล่นายกได้อีก เป็นเวลา แปด ปีที่ประเทศอยู่ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์และคณะภายใต้รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ที่นักการเมืองบางกลุ่มระบุว่าดีไซน์เพื่อพวกเราระยะเวลา แปด ปีสำเร็จหรือล้มเหลว ประชาชนกินดีอยู่ดีหรือทุกข์ยาก มีสิทธิเสรีภาพหรือไม่เชื่อว่าประชาชนส่วนมากรับรู้และลงความเห็นได้ สิ่งที่สำคัญมาก ยังได้แก่คำถามว่าแท้จริงแล้วตลอด แปด ปีเศษ หลังรัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด ประเทศไทยอยู่ภายใต้หลักนิติธรรมที่ปฏิบัติและกฎหมายที่บังคับใช้ต่อทุกคนอย่างเสมอภาคหรือไม่ ให้ความเป็นธรรมต่อทุกคนทุกฝ่ายอย่างเสมอภาคหรือยัง อยู่ภายใต้ระบอบสองมาตรฐาน กฎหมายเป็นเครื่องมือที่เข้มงวดกับบางฝ่ายและผ่อนปรนให้กับบางฝ่ายหรือไม่ นี่คืออารมณ์ของความรู้สึกของคนทั่วไป ที่ผู้ใช้อำนาจต่างๆแทนประชาชนพึงเข้าใจ